ขนมรูปดอกไม้ชิ้นพอดีคำค่ะ ถึงแม้สีสันจะไม่ฉูดฉาด แต่ว่ารสชาติหวานหอมมาจากน้ำตาลมะพร้าวนะคะ บวกกับวัตถุดิบพิเศษอย่างดอกมะพร้าวที่ผ่านการต้ม เจ็ด นาทีค่ะ กวนให้เข้ากัน จนกลายเป็นไส้ของขนมดอกมะพร้าว Coconut Flower ค่ะ เสิร์ฟคู่กับกาแฟกะทินะคะ และกาแฟใส่น้ำช่อดอกมะพร้าว เมนูใหม่ค่ะ จากวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยว ชุมชนตะเคียนเตี้ย จังหวัดชลบุรีนะคะซึ่งเป็นพื้นที่สวนมะพร้าวอยู่แล้วด้วยค่ะที่นั่น ยกวัตถุดิบค่ะหาง่ายของชุมชนมาสร้างสรรค์ใหม่ จนเข้าตากรรมการได้รับรางวัลชนะเลิศไปเลยค่ะ จากผู้เข้าร่วมประกวดกว่า แปดสิบ ชุมชนในภาคกลางและภาคตะวันออก ของโครงการบูรณาการ เพื่อยกระดับวัตถุดิบและวัฒนธรรมอาหารพื้นบ้านชุมชน สู่เมนู Coffee Break ค่ะงานนี้จัดโดยสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการนะคะ ร่วมกับสถาบันอาหาร ถือเป็นการนำเอาวัตถุดิบท้องถิ่นมา create เป็นเมนูอะไรใหม่ๆค่ะ และสามารถเชื่อมโยงกับธุรกิจการท่องเที่ยวได้ แน่นอนสร้างรายได้ให้กับชุมชนเพิ่มมากขึ้นนะคะ
เราก็นำเสนอสินค้าและผลิตภัณฑ์กิจกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยค่ะสามารถสร้างอาชีพเสริมรายได้เสริมให้กับชุมชนเลย ตอนนี้อย่างตะเคียนเตี้ยเราที่กลุ่มที่เราทำอยู่นะเป็นวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวตำบลตะเคียนเตี้ยต้องบอกว่ารายได้เสริม อาชีพเสริมกลายเป็นรายได้หลัก อาชีพหลักกลายเป็นรายได้รองค่ะ สามารถสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนของเราได้จริงๆโดยที่เราลงมือทำเอง มองว่าตรงนี้มันเป็นสินค้าทางเรื่องการท่องเที่ยวเป็นการสร้างอาชีพเสริมรายได้เสริมให้กับชุมชนได้เลย หรือร้านอาหารในชุมชนในตะเคียนเตี้ยเรา เราก็นำกะลามะพร้าวอ่อน มาทำมาใส่ในแกงไก่เราเรียกว่าแกงไก่กะลา เป็นอาหารขึ้นชื่อของเรา
ถ้าเราเพิ่มนะครับ knowledge แล้วเราจับได้ว่าตลาดเนี่ยมีความต้องการนอกเหนือจากแค่อาหารที่กินไปแล้วอิ่มท้องหรือประสบการณ์เดิมๆนะครับเราก็จะสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับวงการอุตสาหกรรมอาหารนะครับวงการอาหาร catering การจัดประชุมนะครับเป็นเปิดศักยภาพให้กับผู้ประกอบการไทยรวมถึงวิสาหกิจชุมชนนะครับนำเอาของท้องถิ่น
อีกหนึ่งเมนูเก๋ค่ะ ส่งตรงจากชุมชนเมืองสัพยาจังหวัดชัยนาทนะคะ ชื่อว่ามัทฉะมีกรอบส้มซาค่ะนำเอาปลาสังกะว่าจากเขื่อนเจ้าพระยามา mix กับสูตรหมี่กรอบ แล้วก็ส้มซาของดีในชุมชนทำให้ตัวหมี่กรอบค่ะมีรสชาติเปรี้ยวอมหวานนะคะ กินคู่กับชาตรีชวา หรือว่าน้ำส้มโอเจ้าพระยาค่ะ ช่วยเพิ่มรสชาติใหม่ให้กับผู้ที่มาลิ้มลองค่ะนอกจากนี้ยังมีการนำเอาส่วนเกสรนะคะ จากน้ำหวานที่ผสมกับดอกไม้หลายสิบชนิด จากชันโรงที่มีโปรตีนสูงกับธัญพืชหลายชนิด และสับปะรดค่ะมาทำขนมเค้กในชื่อเกสรซ่อนกลาย จากวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมอาชีพผู้เลี้ยงชันโรง บ้านทับมาจังหวัดระยองค่ะเขาให้ความสำคัญในทุกขั้นตอนการผลิตนะคะ รวมถึงวัตถุดิบที่ได้จากชุมชนก็ต้องสะอาดต้องปลอดภัยใส่ใจเรื่องธรรมชาติค่ะ
คุณแม่คิดว่าถ้าหากว่าเราเข้มแข็งชาวบ้านเข้มแข็งชุมชนเข้มแข็งและมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของชันโรงและสิ่งแวดล้อมมันจะช่วยเราได้มากและทำให้เราสามารถที่จะเดินเดินไปได้ในในเรื่องของ Healthy และ Wellness ได้ตัวนี้จึงเป็นตัวช่วยให้สุขภาพคนในชุมชนแข็งแรงขึ้นค่ะ สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้โดยการเลี้ยงชันโรงเนี่ยถ้าชันโรงเนี่ยจะช่วยในเรื่องสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วนะคะ
จริงๆแล้วเมนูเนี้ยค่ะเป็นการทำกินกันในบ้านในครอบครัวหรือในชุมชนไม่ไม่ค่อยได้มีแบบขายไปที่อื่นมากมายหรือว่าอาจจะทำเป็นเมนู Coffee Break จริงๆจัดเบรกจริงๆซึ่งเราก็มีเพราะว่าตัวเครื่องดื่มของทางชุมชนสัพยานอกจากที่มีหมี่กรอบก็จะมีเครื่องดื่มที่เป็นชาตรีชวาค่ะแล้วก็มีน้ำส้มโอเมืองสาบยาค่ะก็ยังมีหลายเมนูน่าสนใจค่ะและอีกทั้งสัพยาไม่ใช่เมืองแค่อาหารแล้วก็เครื่องดื่มยังเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งวิสาหกิจชุมชนเราก็ผลักดันเรื่องนี้มาโดยตลอด
นี่เป็นเพียง สาม จาก สิบ เมนูนะคะ ที่ผ่านการคัดเลือกมาจากกิจกรรม MICE Coffee Break ค่ะ ไม่เพียงแต่เป็นการแข่งขัน แต่ยังช่วยส่งเสริมให้ชุมชนเข้าใจถึงศักยภาพของตัวเองค่ะ ในการต่อยอดวัตถุดิบและเมนูดั้งเดิม สู่ระดับธุรกิจ พร้อมกับเพิ่มคุณค่าของวัฒนธรรมอาหารไทย ในเวทีระดับสากลนะคะ